สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ มีเกียร์แค่นี้แหละ เป็นทีมกัน ใส่ทีมเก็บเวลก่อนแป๊บ ที่เห็นกบแดงนี่ผมซื้อนะ ไม่ได้สุ่มได้นะ หมดแล้วมั้ง สเตจหลักนะครับ
ตายไว
ลองสเตจสุดท้ายเลยก็ได้ ดูระยะสกิล ไหนล่ะ วิ่งพอกับฉลาม ปั๊บ โอ้ย ตาย ดูสกิล ไม่ค่อยกว้างนะครับ ถึงตัวไอ้นกเนี่ย มันปรับไหม ตอนแรกมันกว้างนะครับ แต่นี่มันโดนปรับ ดูขึ้นหัว ดาบหักนะครับ คล้ายๆรัน เหมือนรันแต่สกิลไม่เหมือนนะ รูปสกิลเหมือนเฉยๆ ปั๊บ เคยออกสกิลเลย โอ้โห โดนสกิลฉลามหรือเปล่าวะที่มันตาย โอ้โอ้โอ้ ดูตัวหลังนะครับ ปั๊บ ช้า เลยเห็นไหม อุ้ย ตาย ดาบหักขึ้นหัว โดน โอ้ สกิลสองหรือเปล่าวะ สกิลสองกว้างอยู่นะครับ พอใช้ได้ ไม่โดน โล่ด้วย จบไปเลยดีกว่าว่า
บัดนางโทรบ่มา
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นสกิลฉลาม ก็จะให้ดู ต้องเปลี่ยนตัวชนหรือเปล่าวะ
เรียนสี่ศูนย์
ตอนแรกว่าจะเอาหลันมาใส่ คือบนหัวมันเหมือนกันไงดาวหักเหมือนกันนะ ดูสกิล สกิลแรกสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สิบห้า เท่า ลดพลังโจมตีของศัตรู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ ลดความเร็วการโจมตี แต่เคลื่อนที่ยังเร็วเหมือนเดิมใช่ไหม ลดความเร็วการโจมตี ตีช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลอันต้าสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี อันนี้พันแปดสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งวิสามวิ สาม เซน สามสองเป็นหก หก หกแสนเหรอ ใช่ไหม สามวิ หกหกสองหกสามสิบแปด เท่าไหร่คิดดูเอง คิดดูกันเองแล้วกัน
คืออะไร
เปลี่ยนตัวชนตัวใหม่ ดูไหม เออ เอารัน รัน รัน รอดู
เขาไปงานน้ำเพิ่นแหน่
มัน สกิลเหมือนกันอะลงมาล่างๆกว่านี้แล้วกัน
โอ้ย อีนางเอ
นี้ไหม
้ ย
เอา ลิซ่าเอ้ย รันออก ดาบหัก แต่ว่ารันจะดาบเข้มนะครับ โอ้โห เห็นไหมเอ่ย สกิลลิซ่า โอ้ ด่านนี้ก็ง่ายไป ด่านนี้ก็ง่ายไป ปะ โอ้โห เห็นไหมครับ
แล้วทำไมมันตายเหรอ
ดาบหักเหมือนกัน แต่รันจะดาบเข้มกว่านะครับ โอ้ เอาใหม่แล้วกัน อันนี้มันง่ายไป แต่ขนนกเราหมดทำไงดี ขนนกหมดทำไงดี เออ เออ ยากขึ้นมาอีกนิด นี้แล้วกัน สิบเจ็ดเหรอ เป็นไป เชิญเพื่อนอีกหนึ่งคนแล้วกัน
มันเครียดอยู่บ่โนด จักแล้วว่ามันเครียดเรื่องบ่มีผัวเนาะ บักนนท์มันเครียดอยู่บ่มึงเล่นเกมบ่ชนะ
เจ็ดหกเก้า
ถ้ามึงเครียดมึงมาบอกแม่เด้อ แม่ทุบโทรศัพท์ทิ้ง
นี่ สองตัวนะครับ รันกับลิซ่า ลิซ่าปัง ไม่ค่อยกว้างนะ เอ้ย ลืมดูสกิลสอง เอ้ย เอา ตายก่อน อันนี้ก็ยากไปเหรอ รับโล สักเล็กน้อย กลัวบ้านแตกครับ มันโหดชิบหายเลยเนี่ย ดูสกิลลิซ่า อื้อหือ นี่ถึงจะแค่สามวิ ดูบอสนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ตายก่อน สอง สาม ออกสกิล ปัง ซูมสุดได้แค่นี้ออกสกิล
บางทีมึงสิสงสัยว่ามันอยู่ฟิตเนส
ปัง
มันสิอุ้มเด็กน้อยมันเฮ็ดหยัง
ออกสกิล ออกสกิล อื้อหือ ถึงจะแค่สามวินะครับ แต่บอสก็ เกือบตายนะครับ โดนอีกทีนี่ โอ้ย เราตายก่อน โอ้ย ต้องชูด้วย นี่ แต่มันก็ลึกกว่ารันแล้วนะ สกิลสองก็โหดใช้ได้นะครับ นี่ขึ้นหัว สีเขียวๆนะ ปั้ง นั่นบอสเสร็จไปแล้วนะครับ น่ะ เสร็จอีกตัว ดู สตันพอลีมอนหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ เอ่อ เอ่อ ดู ดาบหักขึ้นหัว โจมตีช้าลง ครึ่งหนึ่ง โอ้โห ตายเยอะเหมือนกันนะ ริซ่า เนี่ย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  skill ultra ปัง ถึงแค่ตรงนี้ช่วงช่องสามจากตัวของมัน เอ๊ะ มันเดินช้าลง เพราะโทมัสหรือเปล่า อาจใช่ นี่โดน ถ้า combo กับรันนะครับ มันรันมันก็ combo ได้กับทุกตัว ถ้าศัตรูโดน skill มันก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่อ่ะ ดูสิ บอส เนี่ย ไอเนี่ย ไอขับรถเนี่ย มันยัง เออ ตายไปแล้ว กำลังจะพูดว่ามันมายังไม่ถึงระยะ มันก็ยังไม่ถึงระยะโจมตีนะครับนะ เห็นไหม โอ้ มันซุป เอ้ย อะไรวะ เฮอรี่อัพ มันเลยเหลือเลือดครึ่งหนึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตายฝูงนะ เอ้ย ตายก่อนวะ โดน skill ลิซ่าตายฝูงนะครับ รอดู อุ้ย ไม่ใช้ skill เลย ไม่ได้ อื้อหือ ยิง ดู skill สอง ออกมา โอ้ ตาย ฟ้าผ่า skill แรก เอ้ย skill สอง ยิง ปัง ขึ้นหัว บ้างเล็กน้อย <laughs> ยิง เออ เสร็จ เอา ยัง เอายิง เออ ยิง นี่ เห็นไหม ล้มเลยตัวนี้ เพิ่งออกมาใหม่ ยิง โอ้ย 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 อุ้ย นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงพวกเนี่ยเนี่ยใส่อะไรขาวๆเนี่ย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 หลังสุดเนี่ยครับ เห็นไหม skill ลิซ่านะ เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บอสเดินมายังมีขึ้นหัวเลย โทมัสอีกแล้ว โอ้ ตายเยอะ ตายเยอะมาก มากมาก นี่ สกิลแรกก็จะเป็นปืนพกธรรมดา แต่พอดูสกิลสอง น่ะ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  อะไรวะ ปืนอะไรวะ ปืนยาว สกิลสองมันจะเป็นปืนยาว สกิลแรกปืนพกธรรมดาเนี่ยน่ะน่ะรอดูเนี่ย ปั้ง โอ้ย ไหนล่ะ เออ คงจะหมดแล้วแหละบอท ดูสกิลแรกแล้วสกิลสอง นี่ครับปืนยาว สกิลแรกปืนพกธรรมดานะ ลิซ่านี่เป็น เหมือนอะไรวะ มือขวาของพันเอก
เออ
มัสแตงนะครับในเนื้อเรื่อง
อืม
พันเอกไปไหนต้องมีลิซ่าไปด้วยครับ แล้ว แล้วตอนจบลิซ่าสำคัญมาก
มันบ่อาบมันเลี้ยวเข้ามาเลย
พันเอกตาบอด ลิซ่ากลายเป็นคนชี้เป้าให้พันเอกนะครับ บอกตำแหน่งศัตรูอะไรอย่างนี้
ใช่อยู่ว่าเป็นหยัง
แล้วที่มันมีถุงมือของร้อยมัสแตง เพราะว่าตอนแรก พันเอกมัสแตงน่ะ ตอนแรกมันเป็นร้อย แล้วมันใส่ถุงมือ แล้วทีนี้มันไปสู้กับไอโฮมันครูส ชื่อว่าอะไรวะ เอนวี เออ ไอตัวเอนวี มัน มีความสามารถเปลี่ยนร่างได้ มันเลยเปลี่ยนเป็น เพื่อน ของ ร้อย ร้อยมัสแตง ชื่ออะไรวะ พลโท โทอะไรนี่แหละ นั่นแหละครับ ทีนี้มัน ร้อยมันเริ่มรู้อะไร โอ้ เริ่มมั่วละ ไม่รู้ครับ จำไม่ได้ แต่ว่าที่มันได้ แต่มันเป็นพันเอกน่ะ มันไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่า มันใช้ไฟแช็ก วาดวงแหวนแปรธาตุที่มือของมันเอง เพราะถ้าถุงมือน่ะ มัน เปียกแล้วมันใช้ไม่ได้บางที แล้วมันโดนตัดด้วยครับ ตอนนั้นมันไม่มีถุงมือเหลือแล้ว มันเลยได้ใช้ ไฟแช็กของมัน วาดวงแหวนแปรธาตุที่มือ